มนุษย์เนี่ยนะมันก็เคยเดินแล้วก็มีแผลเป็นกันทุกคนแหละ ยายว่าถ้าเราไม่มองว่าแผลเป็นนั้นน่ะมันเป็นทั้งหมดของชีวิตเรานะมันก็เป็นแค่ตรงนั้นนิดเดียวเอง คืออย่าอย่าไป จมจ่อมอยู่กับอะไรที่จบ แล้วก็มองทุกอย่างไว้ในภาษาที่มันเป็นการปฏิบัติคือ ชีวิตมันคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าถึงกระแสของความจริงว่าไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันจะ สบายมากมันจะอิอิง่าย <laughs> มันใช่ไม่อิอิมันไม่ใช่อิอิแบบ
อีอีเอ
สะใจนะคือมันง่ายง่ายอ่ะง่ายง่าย มันเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้มันยังไม่ได้เพราะมันตึงไปถอยไปหายใจลึกๆก่อนแล้วไงหายใจอย่างเดียวมันจะสามารถเหรอไม่ใช่หายใจอย่างเดียวหายใจอย่างมีสติแล้วพอสติมันอารักขาจิตได้มันเป็นอารักขาเดียวที่จะทำให้เราคมที่สุดและกลับเข้าไปแก้ปัญหานั้นอย่างมีปัญญามันก็มีคำว่าสติปัญญา ทุกอย่างต้องแก้ไขมันจึงเปลี่ยนแปลงแต่บางเรื่องถ้าแก้ไขตอนนี้ไม่ได้คุณเอาคนอื่นมาแก้ไขถ้าตอนนี้คนอื่นก็ไม่ได้คุณถอยออกไปก่อนมันมีตั้งหลายเทคนิคนะ
อืม อืม